ฝันฝันเห็นงูเห่าเผือกเด้เลยแปลกๆแล้วก็สร้าง มือฝันฝันแล้วสร้างมันขอนอนบัดสองตัว สร้างไงมันจะเป็นโชคนะ
ค่ะ
เออสร้างมาสองตัวงูงูเห่าเผือกนั่นถ้าเห็นบางวันก่อนถ้าฝันเห็นน้ำ ลัทธิเฮามันมันสิเป็นสอง
ค่ะ
อืมงูงูในน้ำถ้าถ้าตีงูได้งูนี่สิบ่เกินบ่ฮอด เก้าสิฮอดแค่แปดคือหกเจ็ดแปดนี่นะคือสองหกสองเจ็ดสองแปดสิมีแค่นั้น
ค่ะ
เพราะว่างวดนั้นที่ว่าเขาว่า เห็นเอียงอันน้ำงวดนั้น มันออกหนึ่งเก้าบางงวดนั้นอ๋อสองสองเก้าคืออย่างนั้นคือสองอย่างวะงวดนั้นมั้ยที่ว่าเขาหมุดตะกี้
ค่ะ หนูจำได้อยู่
เออนั่นแหละแต่พันที่น้ำน่ะ เป็นน้ำมันสิมีสองว่าสันมันก็เป็นนี่ลี อันงวดนี้ก็คือสองหกสองเจ็ดสองแปดนี่คิดว่าบอกเกินนี่อืม
นี่ เห็นบ่บ่ตั๋วปู่ดอกนี่เว้าปุ๊บซื้อปั๊บโลด
นั่นแหละ นั่นแหละเออบ่
เนี่ยแสนคูณแสน
บ่มันเล่นได้เลขเลขนี้เพราะว่าเคยเคยขอเพิ่นอยู่อืมจากนั้นมันก็ตรงกันเด้แปลกกันรถปูนกับตัวนี้มันตรงกันนะ
แม่นค่ะแม่น
อืมคือตัวเก่าเขาสิ จะบ่มอง
ตัวเก่าคนบ่มอง แต่ว่าหนูหนูหนูมักหนูมัก
แม่นฮะแหละเออมันไม่ใช่ว่าจังซั่นแหละเออ
หนูมัก หนูมักสิบเจ็ดหนูมักตัวเก่า
เออ คืออยู่นี่คือจับถ้าเลขนั้นเลขทูปนี่คือจับเจ็ดบ่เจ็ดห้าก็คือเจ็ดหนึ่งทันที
บ่เจ็ดห้าคือเจ็ดหนึ่งทันทีแม่นบ่คะ
แม่นหั่นแหละเพราะว่าเจ็ดห้ามันนั่นเอือดคนถ้ามันนั่นแนวมันคนเล่นสองเจ็ดดังบ่มันมาเจ็ดหนึ่งตัวเก่าคือกี่คนหั่นแหละ
ค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องมดนะคะ แล้วก็ช่างเต้านำโชคนะคะ มาฮอดปู่ก็บอกพู้นน่ะบักลำไยว่าซั้นอยากได้ไปขึ้นกินเอาโลดว่าซั้นท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาไก่ในปู
เดี๋ยวเจ้าละ
แนมบ่เห็น <laughs>
เนี่ยบ่เห็นว่าซั้น
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่เจ็ดสองนำกันเนาะค่ะ
ขากเสลดก่อนบ่
บ่ บ่บ่แม่นเสียงมันเป็นจั่ง
นะ
บ่
ซี้อะ
เป็นบัตรบ่
บ่เดะปู่ลางเทื่อมันก็เป็นจั่งซี้แหม แล้วมันก็เซาเองหั้นนะ
ว่าแม่นเสลดค่าคอ
บ่แม่นเสลด
เอาครับท่านผู้ชม
หั้นเห็นบ่มันก็กลับมาเป็นคือเก่า
เอามาเบิ่งตัวเลขของปูเจ็ดสองน้ำกันครับผม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเป็นยังไงครับปูตัวเลขแนวทาง
เป็นจังซี่แล้ว
เป็นจั่งซี้แหล้ว
ไปได้เขียนไหมเป็นไปยังน่ะน่ะคือ
โอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดดัง
โอ้
เอาไป up level ค่ะปู่
โอ้โอ้โอ้เสริมสวย
up level
ไปเฮ็ดดังมา
อืมอืมอืมเพื่อนสิสวย
เพิ่นสิสวย เอฟ ซี ว่า อั่น
ยิ้มยิ้มแห้งไปเอ้ยใส่มาไหมเนี่ยมันเจ็บอ่ะอืม
บ่เจ็บเด้อปู่ ซื่อซื่ออยู่ซื่อซื่อบ่คือบ่มีหยัง
ดิอืมมันบวมเนาะ มันบวมกัน
แต่ว่ามันแฮ่งบวมซื่อซื่อ
บวมเนี่ยวันวันอยู่ที่ตัวเด้มันของแปลกปลอมเด้
แม่นค่ะ
อืม
อั่น แต่กี้ล่ะไป อั่นวัดใดเขาแอดมินเขาก็บ่ให้ลงนำนี่วัดแรกค่ะปู่เขาให้ลงนำ
อืม และ
แต่กี้ซ้ำซ้ำจนแบบเขียวปื้อปื้อพู้นเดะปู่
เออ นั่นแหละ
เอาไป
ค่ะ เป็นจั่งใดคะตัวเลขงวดนี้
มันก็นั่นแหละเรื่องเขาวงกลมมีสมันเลขฝัน เลขฝันมาว่านมาว่านบวงสรวงกันเด้ เออ
อ๋อ บวงสรวงอยู่วัดป่าภูจันหอม
บ่เลยอันอันพร้อมกันนี่แหละอันนี้ก็บวงสรวงกัน
อ๋อครับ
บ่
อืมอันนี้ภายใน
บวงสรวงไผ
ระดับมันบัก ยี่สิบสามสิบล้านเด้อยู่นี่
อยู่ อยู่ไสคะ
เนี่ยอยู่บ้านนี่แหละ
อยู่บ้านนี้แหละ
อยู่บ้านแม่นจะเจอเบิ่ง
ได้เลขบ่ปู่
เฮ็ดเอาเลขขอคือกันแหละเป็นผู้ขอแหละ
ขอคือกันบ่ค่ะ
ขอจุดธูปแหละจุดธูปเอาง่ายๆเลยยังสิเบิ่งทั่วทั่วถึง
ครับ
ธูป
ตะกี้อะปู่อะสุดยอดความแม่น ขอหม้องใดก็ได้หม้องนั้นเด้อท่านผู้ชม
ก็ขอน้ำมันอุปชาอุปชาเขาเพิ่นก็เสียละอยู่หั่นแหละ เพิ่นเสียขวมันก็ได้สามแปดก็ออกตรงๆเด้งวันนี้ก็เพิ่นให้ ใส่น้อยอยู่ใส่น้ำบัด
เดี๋ยวให้ปู่หาก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราก็เบิ่งเลขสูตรปู่ไปซะก่อนนะคะ สูตรปู่ก็จะเด่นเจ็ดแปดเก้านะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์สองเนาะค่ะ ข้างบนก็จะมีแปดศูนย์เก้าศูนย์ แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แปดสองเก้าสองค่ะ เด่นไปที่ ในวงกลม
แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งครับตัวรองเก้าสอง
แม่นค่ะ อ๋อ ตัวรองเก้าสองนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ประมาณทำพิธีขอเห็นปะเป็นไงเงาเข้ามาเนี่ย
โยม
ทำพิธีขออยู่ไสตัวเลขค่ะบัดนี้ปู่
ว่าอะไรก็เทพระเด้เทฐานพระจุดธูปแล้วเสียธูปเบิ่ง
อ๋อเทฐานพระ เดี๋ยวเราเบิ่งเลขดู
ไผเหย้าบ่
แม่น ถอยเงา ลูกยีป่ะ
โอ้ เขาเจ้าก็มาบ่ค่ะ
ยาวลูกหยี
แม่น ใหญ่เด้อยู่นี่บ่นั่นเนาะเจ้าภาพเจ้ามันไม่หน่อยเด้
อ๋อ
นั่นแหละ
ค่ะ
ไป
อืม
เมื่อวานเดี๋ยวจะเบิ่งเบิ่งเลขว่าเนี่ย
ไปเมื่อวานนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง
ทำพิธี
เบิ่งแนวทางนำกันค่ะ
เรียกถูก
เลขธูป
เห็นปะชัดปะของเรา
หนึ่งเจ็ดห้า มักแล้ว มักแล้ว
อืมหนึ่งเจ็ดห้า
หมด หมดน่ะมักสิบห้า
อันนี้
หมดมักสิบห้าแต่แอดมินหมดมักห้าเจ็ด
จากสิมา จากสิมาหนาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่านี่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ขอขอยำใดได้ได้ยำนั่นนะงานอันนี้ก็บอกสองไงนะ
ครับ ครับ ครับ
หมดจัดหนักไปแล้วปู่ เดี๋ยวหมดจะให้ปู่เบิ่งกัน
ผมซื้อหาเจ็ดเจ็ดหาไว้หลายผมมักหาเจ็ด
นี่เรียกทูบดอกอะไรเป็นแนวทางตามมันมัน
ครับ
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
เขา งาน
ผู้ใดมักก็ตามเนาะ บ่ได้บังคับกันนะเนาะ
แต่ตัวตัวตัวเขาเขียนพอดีเด้นี่ นี่ตัวที่เขาลงเนี่ยคือคือหนึ่ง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 เจ็ดก็ไม่มา
ครับ ครับ
นี่เด้
อ่ามันมันมาได้หลายแบบแล้วแต่
นี่เด้ของแอดมินหมด ลอตเตอรี่ห้าเจ็ดเพิ่นเพิ่นมักแรง
นั่นแหละ
ห้าเจ็ดนี่ค่ะเจ้า
มีอยู่ไสเหมาเบิดก็ยังว่าอยู่
อ่าน
ห้าเจ็ดนี่
อันเนี้ยเพิ่นมักแรงเด้ปู่แต่ของหนูน่ะ
อืม
สิบห้าอย่างเดียวเห็นเด้ ของหนูน่ะสิบห้าอย่างเดียว
<laughs> อ่า
มักแรงหนูมักสิบห้า
อันนี้ซื้อในกองสลากพลัดนะครับห้าเจ็ดลอตเตอรี่มีอยู่ไสก็คือสิเอาให้เบิดเลย
อันนั้น แต่มันแต่ว่าแต่ว่าจักกันรายใดเท่านั้นจักสิมา
นะครับ เห็นอยู่แผงใดสิเอาให้เบิดเลย
มารายใด
ครับ
นี่เด้แนวทางของหมดนะคะท่านผู้ชม นี่ของหมดนะหมดให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆก็จะมีสิบห้าก็ยังว่าหมดน่ะมักเลขสิบห้าแล้วก็สองหนึ่งเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเห็นบ่
แต่ว่า
เนี่ย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิดนำเบิดโลดว่าซื้อตัวใดแหน่น่ะเห็นบ่ อันนี้ก็เก้าหนึ่งห้าจ้ามักแรงอันนี้ซื้อเลขรถ
เขามักมักตัวนี้ดิ
แล้วก็สองศูนย์แค่นี้
แต่เลขเลขคำนวณมักสองตัวมักเก่าอยู่ดิ
ครับ
มักเก้าแม่นบ่คะปู่
มักศูนย์เก่ากับอัน
เก้าหนึ่ง
แมน
แต่ว่าหมู่หนูน่ะมักเลขธูปปู่แล้วเดี๋ยวหนูไปจัดลอตเตอรี่อีหลีอะหนูต้องไปจัดลอตเตอรี่เลขธูปปู่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเนาะ
<laughs>
อืม
เลขถูกบ่อยากบอกแห้ง <laughs>
มันสิหยังปู่มันสิดังบ่
เอ้ บ่ได้อันบ่คือหมู
ครับ
อุ๊ยเจ้ากะซ่าบ่คือหมู่กะซ่าหนูมัก
อืม บ่แม่นมันสิเล่นบ่ได้
เป็นได้คือเก่าล่ะปู่
อักแอกนั่นนะ
แอบแอบ
อักเอาเนาะ
อากเอา
<laughs>
อากเอาโลด
อืม
ผู้ใดมักแต่ว่าแอดมินเพิ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่เด้อปู่แต่ว่าอันนั้นเพิ่นบ่ซื้อแม่นบ่เจ้าบ่ได้ซื้อข้างนอกแม่นบ่
ซื้อแล้วเนาะ
ต้านแต่เก่าแต่เก่า
ซื้อซื้อน้อยน้อยหนึ่ง
เอ้าสิไปซื้อหยังหลายซื้อสิบคูณสิบก็บ่ว่าล่ะ
แต่เก่าออก งวดงวดนั้นเฮ็ดเฮ็ดมาบ่ได้ทำพิธีหยังดอกไปขอเพิ่นธรรมดาเลย
ครับ
ค่ะ
สามแปดตรงๆบ่ได้ไปกลับเด้
สามแปดตรงๆเลยแม่นบ่
แม่นอืม
งวดนี้หนึ่งเจ็ดห้า
แม่น
หนึ่งเจ็ดห้า
คืออย่างมดเว้าล่ะ เป็นหยังคือซื้อข้างนอกหลายแต่ก็ซื้อตามทุนเจ้าของล่ะบ่ให้ไปทุ่มทุนหยังหลาย
ค่ะ
ท่านให
มักตัวนี้ก็ซื้อพอเจ้าของมีกำลังซื้อล่ะ
้
ค่ะ
อืม
มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นอืม
ครับ บ่ให้ไปซื้อ โอ้ย
แต่ตัวบ่มักมันก็บ่อยากซื้อแล้วคนนะ
ผู้อื่นมันก็แม่นแหล้วเขาเจ้าซื้อเป็นแสนคูณแสนเนาะเขาเจ้ามีทุน
อืม
เมื่อคืนนี้หนูซื้อตัวนี้ล่าง
มันก็สิไปหลายตัวแถวบ้าน
ครับ
บ่บ่เมื่อคืนเมื่อคืนปู่เว้าเรื่องเมื่อคืนนี่หนูซื้อตัวนี้อะสองหกล่างอย่างเดียวแปดสิบตัวล่างอย่างเดียวเด้แปดสิบตัวคันตีเป็นเงินก็สิเป็นแปดหมื่นนะ
จังได๋เออ
อันนี้นะคะท่านผู้ชม
เป็นเลขนะเลขฝันเห็นงูเห็นงู
เลขฝันบ่
แม่นฝันเห็นงูเผือก
อ๋อ
งูเผือกเริ่มมากันไว้แต่กี้เขาก็มีสองเจ็ดสองแปดมันเลขคำนวณ
ฝันเห็นงู
ครับ
มาฝันมันก็เลขแต่เก่ามันคำนวณมันมันสิเทละแต้มนะถ้าลดกันเทละแต้มมันเลยกันนั่นสองหกไว้อืมแต่ว่าฝันเห็นงู
ครับ
อยู่ข้างล่างคือกันเลยเห็นบ่
พอดีมันก็บอก นั่นแหละ
เลขหมดก็มาข้างล่างได้สองหกเมื่อคืนนี่
นั่นแหละ งวดงวดนั้นว่านี่หกศูนย์มันก็มาหกหนึ่งมันเทละแต้มนะเลย
ครับ
ค่ะ
ถ้ารถนะอันนี้สิบสิบสิบแปดสิบเก้านะก็มาอันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เออมันสิเทละแต้มถ้ารถนะเราเลยกันไว้อันนี้สุดเต็มละ
ครับ ครับ
ถือว่าเต็มแต่นี่สูตรสูตรเต็มมันขาดที่เกียรติเนี่ยนะที่เขาเขาบอกเขียนลงให้ถ้ามี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สูตรเต็มมันคือเกียรติตัวหนึ่งเนี่ย
หนึ่งเจ็ดเนาะ
แม่น
มันสิมาอยู่บ่ปู่ตัวเก่า
นึกเกียรติมันแต่ว่ามามาเกียรติหนึ่งเลยละนี่เห็นปะ
ถ้ามาจะมาเจ็ดหนึ่งแต่ว่าหนูก็คิดมักอยู่เดะ
แม่นเกียรติหนึ่งเกียรติหนึ่งค่ายันยังยังตัวเก่านี่คือมาคือตามสูตรมันนะตามสูตรมันคำนวณเขาว่ามาแล้วเขาเลยบ่ลงซื่อถ้ามันบ่หนีก็เป็นตัวนี้อะไรหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดที่เป็นจังซั่นนะ
ครับ ครับ
อืม
การสมัครมันสิมาเจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวสิซื้อไว้อยู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่
และ
ครับ
ถ้าคิดคิดว่าตัวนี้แหละ
คันสิซื้อหนึ่งเจ็ดซื้อเจ็ดหนึ่ง
คันหนึ่งเจ็ดมา มันมา มันสิมาเรียงกันเลย
มันมันสิมา มันสิมาเจ็ดหนึ่ง
ครับ
คันมันสิมามาเจ็ดหนึ่ง
อืม
แมน
เอาไปเลยจัดไปเลยเจ็ดหนึ่งร้อยคูณร้อย
แมน ก็คือนี่แม่เลขอันมันสิเขาเรียก
เชื่อข้อย
มันสิเขาเรียกถูกห้องนี่ไหม
ครับ
เว้าไปแล้วก็ซื้อโลด
ซื้อรถ ผู้ใดผู้ใดมีทุน
เว้ามาแล้วก็ซื้อโลด
ส่วนแอดมินที่อยู่เงียบๆเด้อครับท่านผู้ชม
อาใช้กินน้ำ
อาศัยกินนำ เพราะว่าบ่มีทุนแล้วนะครับ
<laughs>
งวดนี้ก็คิดว่าเจ้าของซื้อลอตเตอรี่หลายเด้อปู่แบบมีเท่าใดก็คือกวาดเอาเบิดตอนนี้เงินในกระเป๋ายังอยู่ สองพัน กว่าบาท
ปูสองพันใส่บ่เบิดจักเที่ยเนาะหนูถุงเงินเอานะคะท่านผู้ชมนะ
เอา คนประหยัดเนาะ
เว้ามาแล้วมันก็จัดไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
เด้เทพะว่าน
ครับ
ใหญ่ดิว่ามันหน่อยเด้มันใหญ่กัน
ค่ะ โอ้งานใหญ่คือกันนะคะ
ระดับตัวผู้นำสอบปีใหม่จังนี้อันเทฐานเสียตาองค์
ครับ
ค่ะ
พระจังสีประกาศอืม
เอานะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ของปู่เจ็ดสองค่ะท่านผู้ชมเว้ามาแล้วมันก็อดใจบ่ได้เลขฐานพระปู่เลขลูกเลขไอ้ธูปเนาะปู่เนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ยังยังคาใจอยู่มันก็เลยจัดเจ็ดหนึ่งไปเลย
ฐานเพิ่น อันบัวพระบ่น้อยเด้เห็นว่าเนี่ย
ร้อยคูณร้อย
ครับ
พระใหญ่เด้ก่อนที่ว่า
แสนคูณแสนไปเลยท่านผู้ชม
พระพระทำพิธี
ค่ะเอามาน้องมดย้ำตัวเลขของปู่เจ็ดสองให้เนาะค่ะ ข้างบนเนาะค่ะ ปู่ให้มาแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเก้าสองเน้นไปที่แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองค่ะ ข้างล่างนะคะ เด่นแปดรองเจ็ดสองเจ็ดสองแปดสองหกสามเจ็ดสามแปด
รถ รถปูน
โอ้ยรถปูนสี่เจ็ดหนึ่งโอ้ยขันงวดที่แล้วนี่ได้โตดได้นี่ปู
มัน บ่ บ่มันมันเข้ากันกับเลขทูปหันเด้
โอ้เข้ากันกับเลขถูกเมื่อกี้
เออเลขทูปมันเปลี่ยนแต้มเดียวเลยดิ
แมน
หนึ่งเจ็ด
อันนี้
แมน
ห้า
เป็นห้าเห็นไหม
ครับ
อันนั้นเป็นห้า
นี่แต่รถปูนนี่บานนะนี่
อันนี้ค่ะ
งวดก่อนกับมาก็เต็มๆเลยดิ
ครับ
รถปูนคันนี้มามันก็เจ็ดหนึ่งมาน่ะนั่นแหละนี่แหละ
ค่ะ
แปดสี่ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่ง
แมนตามมันเลขว่ามันตรงกันกับถูก
ครับ ครับ
ค่ะ
ตรงกันคือตัวนี้แหละตัวเดียวนี่นี่คือตัวของบอลลงนี่คือเจ็ดหนึ่งเนี่ยนั่นแหละเลขทูปนะ
เอานะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ปูก็เน้นไปที่สองเจ็ดนะคะ ข้างล่างร่องที่สองหกนะสองเจ็ดหมดบ่ซื้อเพราะว่าหมดคิดว่ามันจะดัง
ครับ
แต่ว่าสองหกนะหมดจัดไปแล้วล่างแปด
อันมีเอฟ ซี มาคอมเมนต์
แปดหมื่น
อืม
มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ในคลิปว่าสองเจ็ดแถบกุมภาวาปีนี่หาซื้อบ่ได้แล้วลอตเตอรี่บ่ว่าสิเป็นลอตเตอรี่สิเป็นอิหยังก็ช่างสองเจ็ดนี่หาซื้อบ่ได้แล้ว
มันก็เลขใกล้กันกับเลขอันวันเกิดเพิ่น
ครับ ครับ
เออตอนตอนเขาลงไปมันก็คำนวณมันก็เจ็ดกับแปดมันก็เด่นนะนี่
ครับ
เด่นบนเด่นล่างนี่เจ็ดกับแปดมันเป็นเลขคำนวณคำนวณสูตรเดียวกันมันก็ตรงกันแล้วก็แล้วมาตรงวันมงคลอีกอันแหละมันก็เลยนั่น
ครับ เอาครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับผมตัวเลขแนวทางของปู่เจ็ดสองนะครับเนาะครับ
เว้าแล้วสิว่าขี้ตั๋ว เอฟ ซี นี่นี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งโลดนี่เจ็ดหนึ่งร้อยคูณร้อยปูเว้าปุ๊บซื้อปั๊บโลดเด้อหมดบ่ได้ขี้ตั๋วนะคะท่านผู้ชม นี่หกสองอันสองหกเมื่อคืนนี่ซื้อแปดหมื่นตัวละแปดหมื่นถูกมานะคะบ่แม่นเอาเงินเจ้าของไปซื้อเด้บ่แม่นมีเงินหลายปานนั้นนะคะ แต่ว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลขธูปปู่นี่หมดจัดไปแล้ว ตัวละแสน แต่ว่าหมดจัดไปที่เจ็ดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเจ็ดมันออกแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
ก็เลยเอาไปเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะ
เจ็ดหนึ่ง
เลขธูปปู่ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะปู่เนาะ
แม่นห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไปตรวจไว้อยู่ท่านผู้ชมนะคะ มีโชคมีลาภนำกันนะคะท่านผู้ชมคันเว้าเรื่องเลขมาแล้วก็มันคักนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้อีกหนึ่งแนวทางนะคะหวังว่านี่ล่ะ เลขธูปปู่นี่ล่ะสิได้มีโชคมีชัยไปนำกันนะคะ มักแรงมักคักถูกใจหมดคักก็ยังว่างวดนี้ เอาค่ะท่านผู้ชม อดใจบ่ได้ก็จัดไปแล้วแสนคูณแสนนะคะท่านผู้ชม เอาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมดขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ